พลังงานแรนดอมคลิปนี้ จงเกิดขึ้นกับคนที่มีพลังศรัทธาในไพ่ กดติดตามอาจารย์ก่อนรับฟังคำทำนาย อะไรที่กำลังจะบอกกล่าวคุณค่ะ ภายในช่วง 7 วันนี้ คำว่า 7 วันอาจารย์ให้นับวันที่คุณเจอคลิปนะคะ เริ่มเลย พลังงานในช่วงของ 7 วัน ในช่วงของก่อนนอนหรือช่วงกลางคืน เหมือนคุณพยายามที่จะดึงตัวเองเข้าหาพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติให้มากขึ้น จากที่เมื่อก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่าวินัยไม่ค่อยเคร่ง ทำบ้างไม่ทำบ้าง วันไหนขยันก็ทำ วันไหนขี้เกียจใจร้อนหงุดหงิดง่าย ก็ไม่ทำ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าจิตไม่นิ่งนะ โลเล ผันผวน อารมณ์ดูหงุดหงิดนิดหนึ่ง แต่ต่อไปนี้ในช่วง 7 วันนี้ คุณจะดึงตัวเองเข้าหาครูบาอาจารย์ สิ่งที่ปกปักรักษาคุณอยู่ หรือองค์เทพผู้ชายที่คุณเคารพศรัทธา คุณจะดึงการปฏิบัติของตัวเองได้มากขึ้น สวดมนต์มากขึ้น นั่งสมาธิมากขึ้นเพิ่มขึ้น อะไรก็แล้วแต่ คนที่เข้ามาเจอพลังงานนี้อาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่บางอย่างเลือกคุณ เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ดลจิตดลใจให้คุณอยู่ในกรอบของการปฏิบัติอยู่เรื่อยๆ ห่างเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้ เกเรไปวินัยขาดไป สุดท้ายก็ต้องวนมาในเรื่องของการปฏิบัติ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ทำบุญทำทานเหมือนเดิม ของเก่าติดตัวมาในอดีตชาติด้วย สิ่งเก่าที่เคยปฏิบัติไว้ ครูบาอาจารย์ก็ชอบในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระมากๆเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณในช่วง 7 วัน น้อมรับคำทำนายที่ดีนะคะ คุณอาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ คุณเป็นลูกรักของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เสมอเลยนะ โอเค สวัสดีค่ะ